สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาชมต้นถั่วนะ ถั่วที่เราปลูกที่บ้านนี่แหละ ผักสวนครัวของเราจะมีอยู่สองพุ่ม นี่พุ่มแรก มันจะเป็นเหมือนถั่วพุ่มบ้านเรา มันจะเป็นลูกสั้นๆนะ ลูกไม่ยาว แต่ว่าไม่ค่อยดกเลยปีนี้น่ะ นี่โชว์ดอกก่อน แล้วก็โชว์ลูกมันด้วย แต่ว่าลูกมันจะเป็นลูกลูกสั้นๆนะ แม่บอกดก แต่ว่าแม่เราอะว่ามันไม่ดก ดูดิ ปกติเราปลูกทุก ปีมันไม่เป็นแบบนี้ดู อันนี้ยอดมันยาวมากเลย แล้วมันก็พันกัน มันเลื้อยพันกัน หรือใบมันงามเกินดอกมันก็เลยไม่ดก ดอกมันไม่เยอะ นี่แต่ว่าก็กำลัง ก็ก็ก็กำลังติดลูกนะ เนี่ย เห็นหรือเปล่า เนี่ย แต่ว่าวันนี้เราโชว์แค่ถั่วนะ <laughs> ผักอย่างอื่นไม่ค่อยงาม <laughs> งามแต่ถั่วตอนนี้นี่แหละ ที่จะได้กินนี่แหละ แต่จะได้ถึงสามสิบลูกหรือเปล่าไม่รู้ ดอกไม้ก็มาอยู่กับกระถางผักเรา กระบะผัก ดอกไม้ พุ่มแรก เนี่ยนะ น่าจะได้กินอยู่แหละ พอได้อยู่แหละ กำลังติดดอก ติดลูก เดี๋ยวถ้าเกิดมันยาวแล้วเดี๋ยวเราจะมาโชว์อีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆ นี่ นี่อ่ะ อันนี้เริ่มยาวแล้ว ไหนล่ะ นี่นี่นี่เพื่อนๆ ลูกนี้ยาว สงสัยใหญ่สุดมั้งเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวรอดูตอนมันโตนะ เดี๋ยวเราจะมาถ่าย นี่ โอ้ย อันนี้ใหญ่กว่า เออ เนี่ย สามลูก โอ้ย ลูกนี้ใหญ่อยู่ โอ้ โอ้ สงสัยนี่ติดก่อน ใบ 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 ใบพัด นี่ นี่บ้านเรามีตัวทาก ตัวทากมันจะมากินบะ กิน เนี่ย อยู่ อยู่ต่ำๆเนี่ย มีสองแบบนะ ตัวทากบ้านเรา มีแบบมีเปลือก หุ้ม แล้วก็แบบไม่มีเปลือกหุ้ม แล้วก็อีกพุ่มหนึ่งนะ พุ่มนี้ ลมพัด เดี๋ยวเราให้มันเอ็นมาด้านนี้ แต่ว่า เราเอา เราเอาพลาสติกรองข้างล่างอะ ดินมันไม่ค่อยแน่น นี่อ่ะ ดูสิ ดูดอกมันพันกัน ดอกกำลังออกนะเนี่ย เพื่อนๆเนี่ย เนี่ย เนี่ย ดอกมัน ดอกมันนะเนี่ย เนี่ย ดูมันพัน ยอดมัน นี่ แต่ฝั่งนี้ดอกไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าเท่าต้นนั้น แต่ดอกกำลังออกอ่ะ ไหนล่ะ มาแล้วข้างในเนี่ยข้างในเนี่ยข้างในเนี่ย เห็นหรือเปล่า แต่ว่าต้นนี้ดอกเพิ่งออกจะยังไม่เท่าต้นนั้นต้นนั้น แก่กว่า ดู ดูใบมันเพื่อนๆใบมันงามเท่าฝ่ามือขวัญเลย ใบมันงามเกินเนี่ย ดอกมันเลยไม่เยอะ นี่แมลงอ่ามีแมลงด้วยนะ แมลงฟินแลนด์แต่ไม่ใช่แมลงเต่าทองสีเขียวหมดเลย ดอกไม้ก็ไม่งามหรอกปีนี้นะดู ตัวท่ากินนะเนี่ย หอยทากกิน อันนี้ร่วงไปหมดแล้ว อืมไม่ได้ถ่ายไว้ปีนี้ดอกไม้ไม่สวยก็เลยไม่ไม่อยากถ่าย อันนี้ก็กุหลาบกำลังออกดอก เห็นหรือเปล่าเห็นอยู่ นี่กิ่งมันตายแต่ว่ามันจะเกิด ขึ้นมากิ่งใหม่ ทีนี้ก็ผักชี ผักชีเราปลูกก็ได้กินนิดเดียว มันเกิดขึ้นมาแล้วมันเหมือนมันแก่เลยอะ นี่ไง หอยทากบ้านเรา นี่แหละมันกินแบบนี้แหละนี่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 โชว์ นี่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  นี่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  เห็นหรือเปล่า ไม่ค่อยชัดเนี่ย นี่แหละอันนี้ลูกเล็กตัวเล็กมัน มันมากินผักเราอย่างนี้นี่แหละ เนี่ย นี่ขนาดผักชีมันยังมากินเลยมันไม่ชัดหรอ ดูสิขนาดผักชีมันยังมากิน นี่นี่นี่เพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราโยนไปไกลๆก่อน อันนี้เกิดมาแก่เลยเราก็เลยปล่อยให้มันออกเมล็ดไว้ เนี่ยรอให้มัน ร่วงลงมาในกระบะผักนี่เองแล้วก็ปีหน้าให้มันเกิดขึ้นมาใหม่จะได้ เนี่ย เนี่ยผักชีเมล็ดผักชี นี่แหละค่ะเพื่อนๆวันนี้โชว์ผักสวนครัวของเรา มี ผักชีแก่ๆ <laughs> ที่ออกเมล็ดแล้วแล้วก็ต้นถั่วของเรา สองพุ่มหนึ่งพุ่ม แล้วก็สองพุ่มนะคะ ค่ะเดี๋ยววันหลังเราจะมาโชว์ต้นพริกนะรอชมต้นพริกของเรานะคะ